สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินหมายเลขที่ 27 นะคะ สนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตนะคะตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงตอนเย็นแล้วนะคะ ท่านเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินไหมคะ ด้านหลังติด lake นะคะ แล้วก็เห็นวิวกรีนกอล์ฟนะคะ วิวกรีนกอล์ฟนะคะ ด้านหน้าก็จะติดถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ ธรรมชาติสุดๆแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ดินของเราแปลง 27 นะคะ clearing พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดหญ้าและทำการเกลี่ยดินนะคะ ข้างหลังติด lake นะคะ เราจะมีแม่น้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ชีวิตเราต้องมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะมีวิวกรีนกอล์ฟนะคะ ท่านคิดดูนะคะ ถ้าท่านมาสร้างบ้านนะคะ อยู่บริเวณนี้บ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือว่า ท่านจะมาทำธุรกิจ ปลอดปลูกผักปลอดสารพิษก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หมุดหลักที่ดินของเราของแปลง 27 นะคะ ตรงนี้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะก็อยู่ใกล้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลวังน้อยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะคะ ตรงนี้สนใจทั้งสดทั้งผ่อนคุยกันได้นะคะ เงินผ่อนก็วางเงินดาวน์แค่ 50,000 บาทนะคะ ตรงนี้จะสดจะผ่อนนะคะ มาคุยกับเปิ้ลได้เลยนะคะ คุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ตรงนี้นะคะฉันจะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ สวยงามมากค่ะ อากาศบริสุทธิ์มากๆ มีแต่ความเย็นสบายนะคะ ก็มีนกบินด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ อากาศแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะคะสำหรับการที่จะปลูกบ้านนะคะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจ แล้วตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นกรีนกอล์ฟนะคะ ข้อดีของการซื้อที่ดินในสนามกอล์ฟคือ ท่านจะได้รับความสงบค่ะ ความร่มรื่นนะคะ สบายตาค่ะ ท่านจะได้เห็นแต่สีเขียวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ เบอร์โทร 0902758309 นะคะ รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ